อ่าเจ้าคันนี้นี่ก็เรียกว่าเป็นรถบ้านสภาพดีๆ พร้อมใช้งานมากๆนะครับ คือคำว่ารถบ้านในความหมายของผมเนี่ยนะมันก็คือถ้าเป็นรถเก๋งนะรถซีดาน มันก็น่าจะเป็นรถที่เป็นอยู่ในสภาพเดิมให้มากที่สุดนะครับ ไม่ได้ตกแต่งอะไรจนเยอะเป็นรถซิ่งไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ้โหใส่ล้อแม็กยางแก้มบางโหลดติดซุ้มแต่งเครื่อง ติดสปอยเลอร์อะไรเยอะแยะขนาดนั้นก็คงไม่ใช่ หรือจะเป็นกระบะก็ไม่ได้โหลดแป๊กนะ แต่งปั๊มทำสีใหม่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเช่นกัน รถบ้านก็น่าจะเป็นความหมายที่ รู้ เท่าๆกันก็คือรถที่ สภาพเดิมๆใกล้เคียงที่สุดนะครับ ไม่ใช่เด็กวัยรุ่นไม่ใช่ ขับซิ่งนะครับ คือเป็นลักษณะการขับใช้งานในชีวิตประจำวันนะฮะ ก็ ไม่ได้หักโหมเอาขับไปทำงานออฟฟิศตอนเช้าตอนเย็นขับกลับบ้าน วันหยุดไปขับไปเที่ยวอะไรประมาณนั้นนะรถมันก็เรียกว่าอยู่ในสภาพเดิม ให้มากที่สุดซึ่ง เราก็จะคัดเลือกมันก็มีตัวของทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากชอบก่อน นะเริ่มทีแรกจากชอบก่อนอยู่แล้วนะของทุกอย่างโลกวันนี้ สุดท้ายจบที่ราคาครับแน่นอนเมื่อเวทน้ำหนักกันระหว่างเริ่มต้นกับตอนจบได้เท่าไหร่แล้วก็มาหาตรงกลางครับ ตรงกลางก็คือ ส่วนทรงคุณคุณภาพรถศักยภาพรถนะครับ วัสดุอุปกรณ์ของตกแต่งใช่ไหมครับพอประกอบกันแล้วก็ประเมินเป็นราคาสุดท้ายมันก็จะได้คำตอบออกมาเองว่า มันถูกหรือมันแพงเกินไปไหมนะครับ พอได้องค์ประกอบเสร็จแล้วแน่นอนครับ เปิดกระเป๋าตังค์ดูครับ เท่านั้นแหละจบแล้วครับ ได้คำตอบว่า ใช่หรือไม่ใช่นะฮะ